ตัวนี้ ถ้าในกรณีที่แบบ เย็บแล้ว เกิดอาการลักษณะอย่างนี้
อ่าประมาณนั้น
นะครับอันนี้ก็แสดงว่า
เขาเรียกว่าถั่วงอกใช่ไหม
ใช่ใช่ถั่วงอกหรือตากุ้งนะครับนะ
<laughs> ถั่วงอก
แสดงว่าได้บนเนี่ยเส้นบนตัวนี้มันหลวม
จ้ะ รวม
นะครับนะมันหลวม
หมุนหมุนเข้า
ให้เราหมุนเข้า เพราะผ้าแต่ละชนิดเนี่ยไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับหรือกับอีกกรณีหนึ่งถ้าเราเย็บปกติอยู่ดีๆแล้วเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ตอนเราเปลี่ยนเส้นด้าย ก็ให้เราดูก่อนว่าบางทีเราอาจจะ ร้อยด้ายอาจจะไม่เข้าตรงชิง
ร้อยได้อืม
อ่าไม่เข้าในชิงนะครับอาจจะอยู่บริเวณรอบนอกหรือว่าบางทีเราร้อยด้ายอยู่รอบนอก
อ่า ให้เข้าไปในที่
ใช่ครับ
อืม
เราก็หมุนอ่าถ้าเรายังไม่ชินกับการหมุนถ้าเราไปดูใน YouTube เวลาเขาหมุนเขาจะหมุนอย่างนี้เลย
หมุนไว
ใช่ครับถ้าเรายังไม่ชินเราก็หมุนทีละครึ่งรอบอ่าแล้วก็
ค่อยๆจับอ่าค่อยไป
เย็บดูนะครับแล้วก็
จ้ะ
แล้วก็มาพลิกดู